สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ก็ มีลูกศิษย์โทรมาอีกว่า หลังจากระดมสมองกลับไปแล้วเนี่ยหนูก็ไปเปิดตู้ นะเหรียญตู้หยอดเหรียญเงินเครื่องซักผ้านะครับ นะปรากฏว่า นะเจอทั้งเหรียญที่ระลึก ลูกเสือ เอเชียนเกม นะแล้วก็กาญจนาภิเษก นะไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลงมาได้ยังไง นะ แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับนะระยะนี้มันมีความเป็นไปได้เพราะเหรียญถูกเอามาแลกเอามาอะไรต่างๆบางคนก็แลกเสร็จแล้ว ไม่ได้ นะคิดว่าจะเอาไปขายที่ไหนบอกเดินทางไปก็ไกลใครจะซื้อ บางคนก็เรียกว่าค้าขายไม่เป็นเอาเลย นะเพราะถึงเวลาก็มาใช้หยอดเข้าไป นะบังเอิญมีเหรียญที่ระลึกอ้าว ก็จะซักผ้านี่นะจะเอาเหรียญที่ไหน เพราะ ก็ใส่เข้าไปในเหรียญ นะใส่เหรียญเข้ามาในเครื่อง ซักผ้านะ เพราะมูลค่ามันก็10 บาทเพราะได้มา10 บาทนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะให้เราลองเช็คดูนะครับนะจุดไหนที่ มีเหรียญ10เข้ามาเหรียญ5เข้ามานะพลิกลองดูหน่อย นะบางทีเรื่องง่ายๆ นะถ้าเราทำเราก็ได้เหรียญสะสม ในราคาที่เป็นต้นทุน10 บาทแค่นั้นเองไม่แพง นะเป็นไอเดียนะครับ นะ เพียงแต่ให้เป็นตัวอย่างนะแล้วเราลองดูนะครับ มันจะเกิดประโยชน์กับเราก็เรียกว่าการลงทุนที่ใช้ทุนน้อยที่สุด นะครับอาจารย์พยายามหาไอเดียนะคิดกับลูกศิษย์ระดมสมองกัน นะแล้วก็ลองไปปฏิบัติดูว่าจริงหรือไม่ นะครับจริงหรือไม่ขึ้นกับเราที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ใช่อาจารย์เป็นคนตอบโจทย์นะครับ เพียงแต่แนะเป็นไอเดียให้เราคิดนะครับแล้วก็ลองสะสมดูโดยใช้ต้นทุน หรือการลงทุนที่น้อยที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม